แล้วถ้าเป็นโอ๊ต
แล้วถ้าเป็น character เอออยากเห็นไหมพี่เงินอยากเห็นปะได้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 
อยากเห็นอยากเห็นถ้าเป็น character โอ๊ตอะ
เออถ้าเป็นเธอ สามสองหนึ่ง
เริ่มไป
เดี๋ยว character โอ๊ตไม่ใช่เหรอ
โอ๊ตไง
อ๋อโอเค
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยเอาเลย
เขารู้ใจรู้พุงอ่ะเชิญ
ก็โอ๊ตธราธรนะคะ
พี่พี่เงินชอบอันไหนมากกว่ากันเวอร์ชันไหนดีคะ
อ่าจริงๆเลือกยากมากเลยอะ
อื
เอาทั้งสองเลยได้ไหมอะ มันได้ทั้งคู่อะ
ม อืมเอาล่ะเอาล่ะไม่จบตรงนี้ขออนุญาตข้ามไปที่น้องดิฉันทั้งสองท่านฝั่งนู้นนะจ๊ะใส่ขาสั้นแล้วน่ารักมาก โดดเด่นมากๆนะจ๊ะอาบีเวอร์ต้นหลิว อาบีเวอร์มาก่อนเลย
สวัสดีครับ ต้นฟ้านะครับ
เย้ สวัสดีครับไต้ฝุ่นครับ ปีหนึ่งป่ะ
คิดว่าไม่เล่นเพราะพี่กำลังจะแซวเลยว่าแบบปีหนึ่งปะคือ อี พี แรกมาเลยเป็นที่จดจำเป็นมีมเลยนะฮะเออนะฮะอ่ะต่อมาต่อมานะจ๊ะมาคู่นี้นะคะปอนเอิร์ธ แม่ใส่สีคู่กันมากเลยนะคะอืมอาเชิญพี่ปอน
คู่ก็ได้ครับ ดูไม่ค่อยมาด้วยกันเท่าไหร่
เอ้ยลุกลุกลุกพี่ปอนลุกพี่ปอนลุก
เขาไม่ยอมไทเกอร์ว่ะ
ผมไม่ยอมจริง
เขาไม่ยอมไทเกอร์
ไม่เขาเรียกว่าชีเสิร์ฟ
ไม่ยอมกันเลยนะตรงนู้นน่ะเสิร์ฟ
จริงจริง
สวัสดีครับ
ครับ
ฮิวรัชกิจ แพทยศาสตร์ปีสอง รับบทเป็นปอนนะคะ
ช่วงต้นเป็นตัวละครช่วงท้ายปอนชัดๆ <laughs> เยิร์ด
ครับเอิร์ธกัสมนนัทนะครับ รับบทเป็น อีเตอร์ครับ เรียกว่าเตอร์เฉยๆก็ได้สวัสดี
ชอบมากเปิดมาด้วยความสดใสเรียกว่าอะไรนะเรียกว่าเติ้ลเฉยๆก็ได้
สวยมาก ขอบคุณครับ
ใครสวยนะคะ
สไปซ์สวย
หนูอาจจะมองข้ามพี่ไปนิดนึง หนูมองข้ามพี่ไปได้ยังไงนะคะแต่ว่าเรื่องความสวยไหมคงต้องถามคนนี้ แม็กกี้คะดิฉันสวยไหมคะ ที่สุด ที่สุดเหรอคะ
ที่สุด
คุณจะพูดอะไรมองคนข้างหน้าคุณด้วยค่ะคุณจะมาชมดิฉันแบบนี้ คนข้างหน้าฝั่งโน้น และนี่คือแม็กกี้บาร์ เชิญค่ะ เอาไว้ประกอบเอาให้สายแดง
เอาได้อีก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 
มา จะเรียกแม็กกี้หรือพี่โจฮันดีคะเนี่ย มัน
ปอนทำไม่ดีปอนทำไม่ดี
ควบคุมอะไรไม่ได้เลยควบคุมอะไรไม่ได้เลยเชิญ ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
เถียงไม่ออกจริงๆเชิญพี่แม็กค่ะ
เอ่อ สวัสดีครับโจฮันครับ
ขอดุกว่านี้ได้ไหมดุแบบเหมือนตอนที่เข้าไปช่วยน้องอะ หลังผับอย่างเงี้ย เอ้ย
สวัสดีครับ โจฮันเอง
พี่เขินพี่เขินบาสอย่าลายหน้าลูก
ครับ
มาลูกมาเอามามามา
สวัสดีครับ ผมนอต นอตนัชชานันท์ เรียนวิศวะไฟฟ้าปีหนึ่ง ผมเป็นคนง่ายๆ สบายๆ ไม่ซีเรียส
บาส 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 มึงมันไม่มีใครสนใจมึงเลย มันไม่มีใครสนใจว่าสิ่งที่
ไม่มีใครฟังเลยผมพูดอะไร
บาสพูดอะไร บาสชื่ออะไร
ไม่ไม่รู้แล้วไม่รู้ลืมไปหมด
พี่ไม่ได้ยินพี่ไม่ได้ยินพี่ไม่ได้ยินขออีกรอบ
เฮ้ยเอาใหม่ต้องเอาใหม่ดีรีรีรี เอานอตไงนอตไง
เชิญค่ะ
สวัสดีครับผมนอต นอตนัชชานันท์ เรียนวิศวะไฟฟ้าปีหนึ่ง ผมเป็นคนง่ายๆสบายๆไม่ซีเรียส
และนี่นะคะคือนักแสดงที่เรารักจริงๆค่ะ Fourever You เพราะรักนำทาง
อ่า
แหมเพลินชนะเมื่อกี้
เราใช้เวลา สิบห้า นาทีในการในแค่แนะนำตัว มันยาวมากนะคะมันยาวมากเอาขออนุญาตให้ทุกท่าน recap แบบสั้นๆให้ฟังแล้วกันนะคะให้ทุกท่านแบบว่าเอ่อ recap สักนิดนึงว่ารู้สึกยังไงบ้างคะที่เราเดินทางมาจนถึง อี พี สุดท้ายแล้ว อู้เป็นคำถามแรงๆนิดนึงนะคะแต่ว่าน่าว่าอันนี้ฉันเชื่อว่าน่าจะมี มวลอารมณ์แล้วก็น่าจะมีความรู้สึกที่อยากจะส่งไปให้กับทุกๆท่านอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาฟังกันว่าเขารู้สึกไงกับ อี พี สุดท้ายอ่ะพี่โอ๊ตใกล้ๆเจ้เลย
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็รู้สึกเอ่อขอบคุณครับรู้สึกดีมากๆที่แบบว่าเออใจหายด้วยนะว่าแบบเออมันมาถึง
อืม ครับ
อี พี สุดท้ายแล้วแบบทุกคนทำดีมากแบบขอบคุณพี่แม็กซ์ทุกคนปอนพี่เอิร์ธทุกคนเลยในที่นี้แบบเก่งมากๆครับแบบให้ความสุขมีคนรักมากขึ้นแบบเยอะมากๆเลยครับก็แบบ
เธอก็เก่ง
อื
อุ้ย
ชมตัวเองชมตัวเองด้วย
ม
หนูเก่งมากจริง
ครับผมครับผม
เก่งที่สุดแล้ว
ๆอุ้ย
ว้าว
แต่แค่
ขนาดยังไม่ค่อยได้เจอนะน่า
ไม่ไม่ไม่ยังไม่ได้เจอเลย
ยังไม่ได้เจอเลย คือเฉียดนิดเดียว
ใช้คำว่าใช้คำว่าค่อยไม่ได้
ใช่
ใช้ว่าค่อยไม่ได้เลย
ยังไม่เจอเลย
เชื่อว่าเอาจริงๆว่าที่แอบที่ไปดูอ่ะ เอ่อ moment ของคู่นี้คือการเอ่อตัดต่อซีรีส์คู่เรื่องเก่ามา
ใช่ คือ
ขอบคุณทุกคนที่แบบเอ่อเสิร์ฟตัวเองนะฮะ
คือโอเห็นแฟนคลับบางคนอะเสิร์ฟเลยแบบเอาคลิปตัดต่อมาเป็นเรื่องเรื่องเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องราวอะ
เป็นเรื่อง เป็นเรื่องราวคือเอาผลงานเก่าๆเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั้นเอามาติดต่อกันเป็นยังไงบ้าง อี พี สุดท้ายแล้วอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆ
ครับ
รู้สึกไงคะ
เอาเอาจริงๆคือใจหายมากๆเพราะแบบมัน
อืม
มันค่อนข้างที่จะเร็วมากๆ แล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆทุก
ค่ะ
อี พี เลย
ครับ
รู้สึกว่าทุกคนให้กำลังใจ
อืม
พวกเราดีมากๆเกินคาด
อืม ค่ะ
แล้วก็ ต้องบอกว่าอยากจะขอบคุณทุกๆคนจริงๆครับ ที่คอยสนับสนุนพวกเราทั้ง แปด คน สิบ คน แล้วก็นักแสดงทุกคนเลยดีกว่า
อืม
ก็ หวังว่า part สองนี้ทุกคนจะยังไม่ลืมนะครับ
แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่ายังอันนี้ยังไม่
เราเนี่ย พูดตรงนี้ว่า
ยังไงนะ
แน่ใจ ยังไม่แน่ยังไม่แน่ใจนะครับ
คือคือบอกตรงนี้ว่าด้วยความ
ต้องลุ้นต้องลุ้นกัน
ด้วยความเราทุกๆคนอ่ะตัวสไปเองอ่ะ
คือ
อยากรู้มากว่าจะมีไหม
พี่ไพครับ reaction หน้าหลิวตอนที่พี่มินพูด part สอง
ทำไมต้นหลิวต้นหลิวทำไมลูก
มีพิราบเอ้า
<laughs> คือจะบอกตรงนี้คุยตรงนี้ก่อนแฟนๆว่าวันนี้ ดิฉันไม่ทราบด้วยสคริปต์ทั้งหมดเราไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง วันนี้เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะจำ memory ตรงนี้ไว้ moment ตรงนี้ไว้ให้ดีที่สุด เกิดไม่เกิดอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณปรบมือแล้วก็อยู่ข้างๆนักแสดงทุกๆคนตรงนี้ค่ะ ต่อกันที่กอล์ฟพายดีกว่าพี่ไม่รู้อนาคตมันจะเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้ที่ได้ทำไป
เป็นแฟนกันแล้วใช่ครับ
หา
ไม่ถามคุณหน่อยเหรอ
รู้สึกยังไง
อะไรนะ
พายเบาๆเบา
อ๋อเหรอ รู้สึกยังไงเหรอครับ ก็ ใจหายมากๆแล้วกันที่เราจะไม่เห็นไทเกอร์เดือนหนาว
ครับ
ในอาทิตย์ถัดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
อยากเห็นไหม พาตก
part สองอาจจะไม่ทันอาจจะ part สามมั้งครับ
ทายล่ะ
ฮะ
อะไรนะจ๊ะ อะไรนะ
บอกชอบได้แล้ว
อ๋อ
ให้บอกตอนนี้มันก็ยังไงอยู่นะ
อืม
บอกสักทีไอ้คนกาก
อันนี้ชีเสิร์ฟ
เลยไหมเลยไหม
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ รู้สึกไงบ้างครับก๊อฟ
อ่าก็ รู้สึกแบบว่าใจหายนะว่าแบบ
ครับ
งานเลี้ยงมันต้องมีวันเลิกลาอ่า
อืม cliché สุด
ก็ คิดถึงคิดถึงทุกคนในกองอยากให้ได้เจอกันอีก
ๆ ครับ
ครับผมใน อะไรต่อไปหน้า
เอางี้สติมาก่อนจะพูดว่าอะไรนะขอที
อ่ะ อ่ะ อยากอยากให้อยาก
คุณไม่ดูแลเขาเลยอ่ะเออ
นะ
ดูแลหน่อย
อยากเจอทุกคนอีกอ่า
อยากเจอคือบรรยากาศบรรยากาศในกองถ่ายมันสนุกมากๆ
นอนดีๆดีๆนะนอนดีๆนะ
อย่างที่บอกไปบรรยากาศในกองถ่ายมันน่าจะสนุกมากๆ ต้องถามเลยว่าแบบมันสนุกแค่ไหนจนเราไม่อยากจะแบบจบจริง ๆ คงต้องถามนี่นะคะบีเวอร์ต้นหลิวเป็นยังไงบ้าง กับ อี พี สุดท้าย เดินทางกันมา
ครับ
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 อาบีเวอร์ก่อน
เอ่อ
ความรู้สึกความรู้สึก
ความรู้สึกนะครับ
ครับ
ความรู้สึกตอนนี้
บีเวอร์เอ้ย อี พี สุดท้ายแล้วเราเดินทางมา รู้สึกไง รวมรวมอา
อ๋อ
recap ให้พี่ก็ได้
อ๋อ จริง ๆ เหมือนทุกคนครับคือใจหาย
ครับ
เพราะว่าเราอยู่กับซีรีส์นี้มาก็เกือบปีครับ
เออ
แล้วก็รู้สึกแบบไม่อยากให้มันจบเลยขนาดมีแบบ
ครับ อืม
สิบเจ็ด อี พี นะครับแต่ยังรู้สึกว่ามันยังสั้นอยู่เลย อยากให้แบบมีนานกว่านี้ครับ แล้วก็ใจหายอีกอย่างนึงก็คือแบบอยากมาร่วมงานอะไรแบบนี้อีก
อืม
อยากเจอแฟนๆอีก
อืม
อยากเอ่อร่วมงานกับเพื่อนๆอีกอะไรเงี้ยก็คิดว่าถ้าสมมติว่าไม่มี
ครับ
part สองก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอพี่แม็กอีกไหม
โอ้ย
อืม ยังอยู่ยังอยู่ อยู่ไม่ได้เจอพี่เงินไม่ได้เจอปอ
นอกรอบก็ได้